สวัสดีค่ะ PLOYPHODEE ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone. Hello everyone. สวัสดีค่ะ เพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มีตุ๋นไก่เหนียวซอสมะเขือเทศค่ะ อันนี้คือตุ๋นไก่เหนียวซอสมะเขือเทศ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้ก็ทำตุ๋นไก่เหนียวซอสมะเขือเทศนะคะ สุกแล้วค่ะ สุกแล้วแค่จะมาใส่ผงซินนามอนค่ะ ผงซินนามอนนะคะ ผงซินนามอนก็คืออันนี้ค่ะ Cinnamon ground cinnamon ค่ะ ผงซินนามอน ก็จะใส่แค่นิดเดียวค่ะ ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ ใส่แค่ให้มันมีกลิ่นนิดเดียวค่ะ ก็ประมาณหยิบมือหนึ่งค่ะ ประมาณหยิบมือหนึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ ใส่แค่นี้เลยค่ะ ใส่แค่นี้ ไม่ได้ใส่เป็นช้อนนะคะ ใส่แค่นิดเดียวค่ะ เอาแค่กลิ่นนิดเดียว ไม่ใส่เยอะ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นแรงค่ะ เราก็ใส่แค่นิดเดียว เครื่องเทศ บ้านเรา เราจะใส่เครื่องเทศประมาณแบบนี้ค่ะ เราจะใส่เครื่องเทศ เครื่องเทศทุกอย่างที่เราจะใส่ลงไปในอาหาร เราไม่ได้ใส่เป็นช้อนชาหรือว่าช้อนโต๊ะนะคะ เราจะใส่แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย แบบที่เห็น หรือว่าหยิบมือหนึ่งแบบนี้ค่ะ หยิบ เอามือจุ่มลงไปหยิบแบบนี้ค่ะ หยิบแบบนี้ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นค่ะ แบบนี้ค่ะ นิดเดียว เอาแค่กลิ่นนิดเดียว เราไม่ได้ใส่เป็นช้อนโต๊ะช้อนชานะคะ เราเอาแค่นี้เลยค่ะ แค่นี้ก็ได้กลิ่นแล้วค่ะ รวมทั้งพวกเครื่องพะโล้ เครื่องพะโล้ทั้งหลายก็เหมือนกันค่ะ เราก็ใส่นิดเดียวค่ะ ใส่แค่นิดเดียวแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่ามันจะฉุนค่ะ แถบประเทศเพื่อนบ้านเขาจะใส่เป็นช้อนเนาะ เขาจะใส่แบบนี้เลยค่ะ ใส่แบบนี้ 2 ช้อน 3 ช้อน เราไม่รู้เนาะ คือมันเยอะเกิน เราก็เอาแค่นี้ค่ะ แค่นี้ เอาแค่กลิ่นมันค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณสุพาน คุณสุพานสวัสดีค่ะ อันนี้เต็มหม้อเลยค่ะ ไก่เหนียวหนึ่งตัว ไก่เหนียวหนึ่งตัว เกือบ 2 กิโลค่ะ อยู่ในนี้แล้วค่ะ อันนี้จะมาให้เพื่อนดูค่ะ วิธีที่เราใส่เครื่องเทศนะคะ เราจะใส่แค่นี้เลยค่ะ แค่นี้เอาแค่กลิ่นมันนิดเดียวค่ะ แค่นี้ แค่นี้ก็ได้กลิ่นแล้วค่ะ เครื่องเทศทุกอย่างเราก็ใส่แค่นี้เลย นิดเดียว สองหยิบมือเราหยิบเอาแบบนี้ค่ะ หยิบเอาแบบนี้ เราก็จับมาแค่ไหนก็แค่นั้นเลยค่ะ อันนี้คือตุ๋นไก่เหนียวค่ะ ตุ๋นไก่เหนียวเราเอาแค่นิดเดียวค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุพาน ขอบคุณกำลังใจจากคุณสุพาน สวัสดีค่ะน้องนิว สวัสดีค่ะคุณสุนทรี สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนค่ะ สุกแล้วค่ะ อันนี้สุกแล้ว แค่มาใส่ผงซินนามอนนิดเดียวค่ะ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่น แกงถั่วเมื่อวานหมดแล้วค่ะ แกงถั่วเมื่อวานหมดแล้ว คนบ่ได้มันเหี่ย คนบ่ได้เด้อ มันเหี่ยค่ะ เต็มหม้อเลยค่ะ ไก่เหนียวหนึ่งตัว เกือบ 2 กิโลค่ะ ประมาณ 2 กิโลค่ะ ไก่เหนียว สุกแล้วค่ะ อันนี้คือตุ๋นไก่เหนียวค่ะ วิธีการทำ บอกวิธีการทำแป๊บหนึ่ง วิธีการทำ ต้มไก่ประมาณ 40 นาทีค่ะ ต้มแล้วก็นำไปล้างให้สะอาดค่ะ ล้างดึงขนดึงเมือกออกค่ะ มันจะมีขนใช่ไหม มันจะมีขน เราก็ดึงขนออก มันจะมีเมือก มันจะมีเมือกใต้หนังแบบนี้ค่ะ มันจะมีเมือกใต้หนังแบบนี้ เราก็ดึงออกค่ะ ดึงออกเลาะออกค่ะ ล้างทีละชิ้น ดึงขนดึงเมือกออกให้หมด แล้วค่อยนำมาปรุงแบบนี้ค่ะ แค่ต้มกับล้างก็ 80 นาที ต้มกับล้างไก่ 80 นาที ทีนี้ก็นำมาตุ๋นใส่ซอสมะเขือเทศ ในซอสมะเขือเทศก็จะมีหอมค่ะ หอมหนึ่งลูกแบบนี้ หอมหนึ่งลูก แล้วก็กระเทียม กระเทียมครึ่งซี่ค่ะ ครึ่งแบบนี้ เอาครึ่งเดียว เสร็จแล้วก็นำมาผัดหอมกับกระเทียมให้สุกค่ะ ให้มันหอม เสร็จแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศแล้วก็ล้างไก่ ไก่ที่เราล้างเราก็จะล้างทีละชิ้น ล้างดึงเมือกดึงเส้น เมือกใต้หนังแบบนี้ค่ะ เมือกใต้หนัง เราก็ดึงออกค่ะ มันจะมีกลิ่นคาว เราก็ต้องดึงออกค่ะ ดึงเมือก ดึงเส้นขน ดึงที่ว่ามันดำๆ เอาออกให้หมดค่ะ แล้วค่อยนำมาทำเป็นตุ๋นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะใส่คนอร์ไปสามก้อนค่ะ ในนี้จะมีคนอร์สามก้อนค่ะ มีคนอร์สามก้อน แล้วก็พริกไทย เกลือนิดนึง แล้วก็ผงซินนามอนค่ะ ผงซินนามอน เอาแค่นี้เลยค่ะ เอาแค่นี้ แค่นี้ค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่ามันจะเหม็นเขียว เราเอาแค่กลิ่นมันนิดเดียวค่ะ เอาแค่นี้ ใส่ลงไปแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาตุ๋นให้มันสุกค่ะ ถ้าทำแบบนี้มันจะไม่มีกลิ่นคาวค่ะ มันจะยุ่งยากในตอนการล้างค่ะ แค่ล้างกับต้มก็ 80 นาที เสร็จแล้วก็นำมาตุ๋นตรงนี้ค่ะ ให้มันสุก อันนี้สุกแล้ว สุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ คุณสุพาน มา 10 นาทีแล้ว ขออนุญาตลงก่อนนะ ขอบคุณคุณสุพาน ขอบคุณคุณสรวิทย์ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนค่ะ ขอบคุณคุณสุนทรี คุณสุพาน คุณสรวิทย์ ขอบคุณค่ะ จะมาแค่แป๊บเดียวค่ะ มาแค่ 10 นาที ขอบคุณกำลังใจจากคุณสุพานค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ไม่ใส่ครึ่งช้อนชาค่ะ ไม่เอา มันเยอะไป มันเยอะ มันจะเหม็นเขียวค่ะ เครื่องเทศ ยกเว้นผงปาปริก้าใส่เยอะๆ ได้ค่ะ ผงปาปริก้าที่เป็นแดงๆ นะคะ ใส่เยอะๆ ได้ แต่ผงอย่างอื่นนี่ใส่แบบนี้เลยค่ะ ใส่แบบนี้เลย ใส่นิดเดียว เอาแค่กลิ่นมันนิดเดียวค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหม็นเขียวค่ะ มันกินไม่ได้ ใช่ เอานิดเดียวแบบนี้ หรือว่าหยิบแบบนี้ค่ะ เอามือหยิบลงมา แล้วก็ได้แบบนี้ เราเอาแค่นี้เลย ขออนุญาตลงก่อนคุณสุพาน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากคุณสุพานค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่มาย้อนให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย